สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับช่างบิ๊กครับผมคนผู้เก่าซ่อมรถคือเก่านะครับวันนี้มาพบกับ Vios นะครับคันนี้มาด้วยอาการเบรกเสียงดังนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนปั๊มน้ำช่วงล่างนะครับเสียงดังแล้วก็เปลี่ยน rack ไปแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ rack พวงมาลัยเก่านะครับแล้วก็มีผ้าเบรกหน้าหลังเจียจานนะครับอันนี้จานเบรกเจียแล้วผ้าเบรกเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับอาการเบรกเสียงดังนะครับ มาดูเบรกหลังนะครับว่ามันเสียงดังเพราะอะไรนะครับนี่ฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ฮะ ปัญหาเบรกเสียงดังนะครับ Vios เวลาเหยียบเบรกนะครับหรือรถกระบะทั่วไปเหมือนกันนะครับเบรกที่เป็นดรัมเบรกนะครับมันเวลาเหยียบเบรกมันจะถ่างออกนะครับ พอมีการถ่างออกมานะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับมุมนี้นะครับมันจะสีกันกับจานด้านหลังนะครับมันจะสีกันกับโครงเหล็กนี่ครับนี่ พอเวลานั้นขี่ลุยน้ำนะครับ ไปสักพักนะครับมันเกิดจระบีแห้งนะครับแล้วเหล็กตัวนี้นะครับนี่ นะครับที่มันสีกัน นะครับเวลาเหยียบเบรกนะครับมันจะหาแอดแอดแอดนะครับนี่ตำแหน่งนี้นะครับก็คือรถลุยน้ำท่วมเสร็จปั๊บจระบีตรงนี้แห้งนะครับพอจระบีแห้งนะครับเวลาเบรกก้ามเบรกผ้าเบรกมันขยับนะครับตัวเหล็กตัวนี้นะครับมันจะสีกันกับโครงเหล็กข้างหลังนะครับตรงจุดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ที่ข้างหนอมกำลังถอดอยู่นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นโครงเหล็กตรงนี้นะครับนี่เห็นว่าเป็นกีสนิมนะครับแล้วก็มันจะกินกินกันเป็นร่องเป็นร่องลงไปนะครับนี่ นะครับ สามจุดนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่ครับที่มันสีกันนะครับ เหลี่ยมมองเลยครับนี่ ก็ทำการล้างแล้วก็ทาเจลบีนะครับถ้ายังไม่หมดนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ยังพอใช้ได้แต่คันนี้ก็คือใกล้หมดแล้วลูกค้าก็แจ้งเปลี่ยนมานะครับอันนี้ก็เป็นผ้าเบรกใหม่นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็คืออาการเบรกหลังดังนะครับของ รถที่เป็นดัมเบรกรถกระบะทั่วไปเป็นเบิร์ดครับดังทุกขั้นนะครับเนื่องจากจระบีแห้งนะครับนี่ขี้ลุยน้ำ นี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ทาจระบีใหม่เข้าไปนะครับ เนี่ย ขูดออกก่อนนะครับ เนื่องจาก พอลุยน้ำนะครับจระบีพวกนี้ก็หมดสภาพนะครับเป็นสนิมนะครับก็ประมาณนี้เอามาให้ดูให้ชมนะครับ ปัญหาเบรกหลังดังนะครับของรถที่เป็นดัมเบรกแล้วก็รถกระบะทั่วไปนะครับ เวลาเหยียบเบรกจะมีเสียงเอฟเอฟเอฟนะครับก็คือนี่ฮะ เหล็กตัวนี้มันสีกันผ้าเบรกกับจระบีนะครับนี่ลูกสูบเบรกมันดันออกมานะครับทำให้เบรกผ้าเบรก มีการเสียดสีเนี่ยครับมันหักกัน ก็คันนี้ก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอส่งลูกค้านะครับรับครบจบที่นี่เช่นเคยกับผมช่างบิ๊กซ่อมรถคือเก่าพี่น้อง